สวัสดีค่ะ ป๊อปจาก MG Connect นะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ป๊อปมีวิธีดูแลรถยนต์หลังลุยน้ำง่ายๆ 4 ขั้นตอนมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ล้างรถให้สะอาด ฉีดน้ำเข้าท้องรถล้อรถนะคะ เพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดนะคะ เพราะถ้ามีเศษขยะเศษหญ้าติดอยู่ ก็จะมีโอกาสทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ ว่าเปลี่ยนสีหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนสีเพราะน้ำซึมเข้าไปก็ควรจะเปลี่ยนน้ำมันที่ดีที่สุดนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ให้เช็คระบบเบรกแล้วก็ลูกปืนล้อนะคะ เมื่อแช่น้ำนานอาจจะมีเสียงดัง ถ้ามีเสียงดังก็ให้รีบเปลี่ยนทันทีค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะทำความสะอาดพรมในรถนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราและกลิ่นอับชื้นนะคะ แต่ถ้าเกิดพรมเปียกแค่เพียงเล็กน้อย ก็ผ้าเช็ดพื้น แล้วก็เอารถจอดตากแดดได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีดูแลรถยนต์หลังลุยน้ำที่นำมาฝากกัน ลองทำตามกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของพวกเราด้วยนะคะ MG Connect แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ